สวัสดีค่ะนักเรียน เรียนภาษาไทยกับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ บทที่เก้าเรื่องรักพ่อรักแม่ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะอ่านหนังสือภาษาพาที หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นการอ่านเรื่องรักพ่อรักแม่พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
รัก รักพ่อรักแม่ โรงเรียนเลิกแล้ว ภูผารีบกลับบ้าน เมื่อเดินเข้าบ้าน เห็นใครคนหนึ่ง นั่งรออยู่ พ่อ ภูผาตะโกน สุดเสียง โถมเข้ากอดพ่อ พ่อกลับมาแล้ว คิดถึงพ่อ คิดถึงพ่อจังเลย แม่นั่งยิ้ม ดูพ่อลูกกอดกัน คุยกันอย่างมีความสุข สักพักหนึ่ง แม่บอกภูผาให้ไปอาบน้ำ แล้วมาช่วยแม่จัดกับข้าว เพราะครอบครัวของน้ำใส จะมารับประทานอาหารเย็นด้วย ภูผาและน้ำใส นั่งติดกับพ่อของตัวเอง ฟังผู้ใหญ่คุยไป รับประทานไป ตอนหนึ่ง พ่อของภูผาเล่าว่า พลายขอนเกิดพลาดตกหลุมลึก ต้องใช้ทั้งคนทั้งช้างและรถมาช่วยกันดึง กว่าจะช่วยได้ก็ค่ำจนหมดแรงหุงข้าวกันเลย ใช่ใช่พ่อของน้ำใสพูด มีข้าวหลามเหลืออยู่กระบอกเดียว พ่อกะจะแบ่งกันกินกับลุงโพ เอ๊ะ ทำไมจุกข้าวหลามนิ่มๆ มันมืดมองอะไรไม่เห็น พอดึงออกมา กลายเป็นหนูเสียนี่ ทุกคนหัวเราะดังลั่น ทั้งพ่อและลุงโพ เกือบได้กินหนูแทนข้าว ภูผาและน้ำใส หันไปกอดพ่อด้วยความรู้สึกสงสาร พ่อทำงานหนักและเหนื่อยจริงๆ พ่อทำงานแค่นี้ยังไม่หนักหรอกลูก พ่อของภูผาพูด แต่พระเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงของเรา ทรงงานหนักยิ่งกว่า ทรงงานหนักอย่างไรคะ น้ำใสถาม ภูผารอฟังคำตอบ พ่อของภูผาและน้ำใส ต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกๆฟัง พระเจ้าอยู่หัว ทรงยอมลำบากเพื่อให้ประชาชนมีความสุข ลูกรู้ไหม ในหลวงของเราเสด็จตามป่า ตามเขา เพื่อช่วยราษฎรให้มีอาชีพ มีที่ทำกิน อยู่ดี กินดี ในหลวงทรงมีโครงการหลวง เพื่อหาพืชเมืองหนาวให้ชาวเขาปลูกแทนฝิ่น พระองค์ทรงคิดวิธีทำฝนเทียมที่เราเรียกว่าฝนหลวงให้ชาวนาชาวไร่มีน้ำใช้ทำการเกษตร ไม่ว่าในหลวงจะเสด็จที่ไหน จะทรงนำแพทย์ไปรักษาประชาชนด้วยนะ พระองค์ทรงมีของไปพระราชทาน ตำรวจทหารที่อยู่ตามชายแดนเสมอ ในหลวงทรงศึกษาแผนที่อย่างละเอียด เพื่อแนะนำให้หน่วยงานราชการสร้างถนน สร้างเขื่อน ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ คนไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่เก่ง พระองค์ทรงคิดค้นพลังงานก๊าซจากพืช เพื่อใช้แทนน้ำมันที่มีราคาแพงขึ้นทุกวันด้วยนะ แม่ของภูผาพูดขึ้นบ้าง แล้วลูกรู้ไหม ในหลวงเสด็จที่ไหน พระราชินีจะตามเสด็จด้วยทุกที่ แม่ของภูผาและน้ำใสต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกฟัง พระราชินีเสด็จที่ไหนจะไปช่วยราษฎรที่เดือดร้อนต่อให้ลำบากอย่างไร พระองค์พร้อมที่จะเสด็จ พระองค์ทรงดูแลเรื่องป่า ถ้าไม่มีป่าก็จะไม่มีน้ำ ทำให้ผู้คนเดือดร้อน พระราชินีของเราทรงตั้งศูนย์เรียนรู้สอนงานฝีมือต่างๆ การทอผ้าไหมเพื่อให้ราษฎรมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ พระราชินีทรงรักช้างมาก พระองค์จะส่งสัตวแพทย์ไปรักษาช้างที่เจ็บป่วย เมื่อฟังถึงตอนนี้ภูผาและน้ำใสยิ้มอย่างมีความสุข คิดตรงกัน ใบโบกใบบัวสบายแล้ว เด็กทั้งสองคนต่างคิดว่า พ่อและแม่ของตนทำงานหนักแล้ว แต่ก็ทำเพื่อคนในครอบครัว ส่วนในหลวงและพระราชินีทรงทำเพื่อคนทั้งประเทศ ขอถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงพระเจริญ
ก็จบไปนะคะสำหรับการอ่านเนื้อเรื่องรักพ่อรักแม่นะคะคุณครูมีกิจกรรมที่จะให้นักเรียนทำก็คือ หนึ่ง ให้นักเรียนฝึกอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดเลย สอง เลือกเนื้อเรื่องมา ห้า บรรทัดนะคะ เพียง ห้า บรรทัดเท่านั้น อัดคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มเช่นเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ